สวัสดีค่ะ และนี่คือช่วง V9 Review กล้องบันทึก GADONX รุ่น GXC-003 ต้องบอกว่าสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นกล้องบันทึกหน้าหลัง ที่ติดกับกระจกมองหลัง กล้องหน้าให้ความคมชัดที่ 1080 พิกเซลหรือ Full HD ส่วนกล้องหลังเป็นระดับ HD ที่สำคัญเป็นเมนูภาษาไทยใช้งานง่ายแน่นอนค่ะ เจ้าตัว GXC-003 ราคา 2,990 บาท ใช้งานง่ายเข้าถึงง่าย แถมสเปคดีแบบนี้ ห้ามพลาดแล้วนะ สนใจติดต่อได้ที่ร้าน powersoundv9 ราคานี้บอกเลยว่าเด็ดที่สุดแล้ว